โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกมของ GTA fivem อยู่กับผมคนเดิมนายกองทัพ นี้ผมจะมาเล่น จะมารีวิวรถแบ็คลาเรนสีดำคันนี้ให้ดู โคตรสวยอ่ะ พูดเลยแล้วกัน คนจริงเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงไว้น้องชาย ผมอยากรู้ว่าการที่แบบว่าแบ็คลาเรนวิ่งให้เร็วที่สุดอะมันจะวิ่งได้เท่าไหร่เว้ย แบบโอ้โหเอียงเลยเช็ดเข้ นี่อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยอู้แต่ว่าเร็วนะจริงๆอ่ะมันเร็วแล้วนะ เอาไปจกปูนซะเนาะ ไม่มีอะไรครับนิดหน่อยครับผม โอเคมันจะวิ่งเลยนะ มันจะวิ่งสวนเลนเลยแล้วกัน โอเคมา เราทดสอบความเร็วกันดีกว่ารถคันนี้ ไม่ได้มีพังนะครับผมเพิ่งซ่อมมาด้วยคันนี้ ลงทุนซ่อมอ่ะคิดเอาคันนี้ ใช้กล่องซ่อมกล่องละ700อ่ะเพื่อมารีวิวคลิปนี้เนี่ย โอเคลุยต่อ700นี่700 OC เอ้ย IC นะครับผมไม่ใช่ OC ผมอยากรู้ว่าเร็วสุดมันจะวิ่งเร็วได้เท่าไหร่เว้ยผมอยากรู้จริงๆ สุดได้แค่นี้เองเหรอวะไม่ถึงแก7ไม่ใช่เหรอเออนี่ไงไม่ถึงแก7จริงๆด้วย ผมอยากรู้ว่ารถคันนี้จะวิ่งเร็วได้นานไหมจะวิ่งแบบ มาหือมาเปล่าคันนี้ มันเป็นรถที่แพงด้วยไงประเด็นอะ ถามได้มาจากไหนอะครับผมผมพูดเลย มันจอดอยู่เว้ยเขาดรอปเขาดิสไปอ่ะเขาอาจจะหลุดเว้ยแต่มันจอดอยู่ก็เลยหยิบมาขับ <laughs> เผลอๆได้รีวิวด้วยอ่ะโคตรมึนอ่ะ เดี๋ยวผมจะขับไปถึงกลางทะเลทรายสะพานนรกแล้วกันนะครับผม สะพานนรกก็คือสะพานที่แบบว่าคนที่เล่นเซิร์ฟเนี่ยจะเข้าใจว่าสะพานนรกคืออะไรนะครับ ไปกันเต็มอ่ะพูดเลย โอเคเดี๋ยวผมเอาตัวเมืองเลยแล้วกันนะครับไปเลย ลากยาวถึงอุโมงค์ นี่สะพานนรกปะวะ อันนี้ปะวะเนี่ยน่าจะอันนี้ปะวะ อันนี้แหละมั้งนี่สะพานนรกนี่ โอเค รถกูจะตาย โอเคพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย